สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เจ้า Magawa หนูตรวจจับทุ่นระเบิดที่ได้รับเหรียญกล้าหาญสูงสุด คำว่าฮีโร่นั้นนะครับ อาจไม่จำเป็นต้องใช้กับมนุษย์เสมอไป เพราะสัตว์บางตัวก็สามารถเป็นฮีโร่ของมนุษย์ได้เช่นกันนะครับ และนี่นะครับ คือเรื่องราวของ Magawa หนูตรวจจับทุ่นระเบิดในกัมพูชา ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองกล้าหาญจากสมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งสหราชอาณาจักร หรือว่า พี ดี เอส เอ ซึ่งถือว่ามีศักดิ์เทียบเท่ากับเหรียญกล้าหาญจอร์จครอสของมนุษย์เลยทีเดียวละครับ เจ้า Magawa นั้นนะครับ ได้รับฉายาอย่างเป็นทางการว่าฮีโร่แรด ซึ่งกลายเป็นหนูตัวแรกในประวัติศาสตร์ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ที่ได้รับเหรียญทอง พี ดี เอส เอ โดยก่อนหน้านี้นะครับ เคยมีสัตว์อย่างสุนัข แมว ม้า และนกพิราบ ที่เคยได้รับเหรียญกล้าหาญนี้มาแล้ว เจ้า Magawa คือหนูยักษ์แอฟริกัน ที่ได้รับการฝึกฝนให้ตรวจจับทุ่นระเบิด โดยองค์กรการกุศล เอ พี โอ พี โอ ที่ฝึกหนูธรรมดาธรรมดาอย่างเจ้า Magawa ให้สามารถตรวจจับกลิ่นของสารเคมีที่ใช้ในทุ่นระเบิด และชี้ให้ผู้ดูแลมาจัดการเก็บกวาดและกู้มันขึ้นมา Magawa และมาเรน คู่หูที่ร่วมงานกันมานานกว่า เจ็ด ปี ถึงแม้ว่าเจ้า Magawa นั้นนะครับ จะเป็นหนูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าหนูบ้านทั่วไป แต่มันก็ยังมีน้ำหนักที่พอจะรอดพ้นจากทุ่นระเบิดได้ เจ้า Magawa นั้นนะครับ ถูกฝึกฝนให้หยุดนิ่ง เวลาพบกับระเบิด และส่งสัญญาณไปให้กับมาเรน เพื่อเข้ามาตรวจสอบซ้ำถึงตำแหน่งที่แน่นอน ความรวดเร็วในการทำงานค้นหาทุ่นระเบิดของเจ้า Magawa นั้นนะครับ ได้รับการยอมรับอย่างมาก มันสามารถใช้เวลา สามสิบ นาที ในการตรวจสอบพื้นที่ขนาดพอๆกับสนามเทนนิส แต่ถ้าใช้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ อาจต้องกินเวลานานถึง สี่ วันเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เจ้า Magawa ได้ทำการค้นพบทุ่นระเบิดไปแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า ลูก และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดอีก ยี่สิบแปด ชิ้น มันช่วยเคลียร์พื้นที่ปลอดภัยให้กับชาวบ้านท้องถิ่นได้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร จนทำให้มันกลายเป็นสัตว์ฟันแทะที่ประสบความสำเร็จสูงสุดขององค์กร เอ พี โอ พี โอ อีกด้วย และจากรายงานยังระบุอีกด้วยนะครับว่าประเทศกัมพูชายังคงมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่มากถึง สี่ถึงหก ล้านลูก โดยถูกวางไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และจนถึงวันนี้นะครับ ทางการของกัมพูชายังคงเก็บกวาดระเบิดไม่ถึงครึ่งหนึ่งของพื้นที่ด้วยซ้ำไป นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขาต้องการฮีโร่อย่างเจ้า Magawa อีกมาก และต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่ประชาชนชาวกัมพูชาจะปลอดภัยจากทุ่นระเบิดเหล่านี้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริทแพนด้าและเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ